ขอต้อนรับเข้าสู่ Longlay Channel ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปตกปลากันที่สิมิลันและหมายดอนใหม่
สวัสดีครับ ลงเลวันนี้เราอยู่กันที่โบ๊ทแลมภูเก็ตนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวสิมิลันกันนะครับ มืดมาเลยนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเดี๋ยวเราไป เติมน้ำมันกันต่อตอนนี้เพิ่งมาถึงโบ๊ทแลมเลยนะครับ8 โมงนะครับ เจอกันนะครับผม สวัสดีครับตื่นสายแล้วครับผม
ทริปนี้เราไปด้วยกัน 3 คน
ตามนัดครับ
มาตามนัดครับ
มีผม โปรสกลแล้วก็ไต่เบิร์ดเจ้าประจำ
เราไม่รีบ
ไม่รีบนะครับ
นะครับผม
ปลารอเราอยู่
ปลาเราอยู่เลยนะครับโอ้โห
เราไม่ใช่ต้องไปรีบไปหามันมามันรอเราอยู่
อยู่ที่โบ๊ทแลมนะครับนี่เรือของเรานะครับ
รอเราอยู่ไม่ต้องกลัว
เตรียมพร้อม
เรือเรามุ่งหน้าอย่างเต็มกำลังเพื่อไปถึงหมายแถวสิมิลันให้เร็วที่สุด ผู้สนับสนุนหลักของเราฮุกเมเกอร์คิดถึงเบ็ดจิกคิดถึงฮุกเมเกอร์ เราเดินทางผ่านสะพานสาสินและแวะตกปลากันเรื่อยๆจนถึงหมู่เกาะสิมิลันจนเลยไปถึงดอนใหม่ในช่วงเย็นของวันนั้น เราก็แวะตี popper กันตามซังนะครับ สุดท้ายก็มีปลากระมงพร้าวหนึ่งตัวหลงเข้ามากินเหยื่อจนได้
อะไรครับอะไรครับ
สุดท้ายปลาก็หลุดไปจนได้เพราะความอ่อนของตัวผมเอง เราก็มุ่งหน้าตีเหยื่อผิวน้ำกันต่อไปสุดท้ายก็ไม่มีปลามากินเหยื่อเราจึงแวะ jigging กันต่อไปครับ
ไม่หลุดไม่หลุด
สุดท้ายไต่เบิร์ดของเราก็มีปลาเจ้าถิ่นมาฉวยเหยื่อจากการ
ไม่หลุด
jigging ครับ
เห็นไว้เห็นไว้ ไม่รู้อะไรนะครับ ไม่รู้อะไรครับ
มันคือวาฮูเจ้าถิ่นดอนใหม่นั่นเองมีคู่ของมันตามมาชมด้วยครับ
ครับ งูดอนใหม่ครับ แจกนะ ถ่ายรูปหน่อยนานๆได้ทีเดียว ได้ไหมได้ ผ้ากัน ฝั่งนู้นกันนะแล้วตะเพียนนั้น ฝั่งนู้นติดฝั่งนู้น
หลังจากได้ตัวนี้แล้วก็ผูกซังเพื่อหาที่นอน
12ไหมดอนใหม่ดอนใหม่ครับ
และไต่เบิร์ดก็ตี
นึกไม่ออก
cast เหยื่อปักไปที่หัวซัง
เมื่อกี้ขาดไปของผมระเบิดไปตัวแล้วครับยิ่งกว่าหิมาเลย
แล้วก็มีปลาเข้ามากินหนึ่งตัวครับผม
ตัวนี้
เอา ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น สปริงเก็บหน่อย มา เท้าแน่นอนครับ ตรงนี้ครับ ได้แล้วบอกนะ เนี่ยเข้าแล้ว ปล่อยให้มันหย่อนเนี่ยเข้าซังแล้ว เข้าซังแล้วเข้าซังแล้ว
สุดท้ายปลาตัวนี้ก็เข้าซังแล้วก็ขาดไปจนได้
ใช่ไหม พลาดอืดๆเลยใช่ไหมพลาดอยู่ใช่ไหม
ทันใดนั้นเองก็มีปลาอีกตัวมากัดเหยื่อของพี่สกลจากการ
เอาอีกแล้วเหรออ้าว
jigging ครับ
สักครับ ตัวเล็กเหรอ หัวหรือเปล่า โอ้ วิ่งครับวิ่งครับ ด็อก yellowfintuna ครับผม yellowfintuna ครับโอ้โห yellowfin ถ่ายรูปเลยครับ
Yellow ครับ
yellowfintuna ครับ นี่
Yellow ครับ yellow ครับ
อ๋อ
มาแล้วครับ yellow
ทูน่าของแท้ครับนี่ yellowfin ครับฝีมือพี่สกลครับผม โอ้โห กลเอาอีกแล้วครับผมโอ้โห หลังจากอัด yellow ไปหนึ่งตัว ตอนนี้ใหญ่กว่าเดิมไหมครับ
ใหญ่กว่า yellow ครับ
ใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ใหญ่กว่าแน่นอน
ใหญ่กว่าแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นอะไรครับ ขาวครับ โอ้ ขาวแน่นอนใช่ไหมครับ
น้อยตัวแต่ตัวยักษ์ครับ นี่ปิดดีกว่านะ
ฮะ ไม่เปิดไว้ทำไม
ไม่หมดนะ
ไม่หมดวันนั้นก็เปิดไม่หมดจะนอนแล้วค่อยปิด เผื่อได้ดู โอ้โหโอ้โหยังไม่ยอมครับ โอ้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  เสียงหายใจดังยังเลยครับอะไร เนี่ยฮะ เห็นตัวแล้วครับมาแล้วโกมาแล้วมาแล้ว
หายยัง
ขาวแล้วนั่นไงเกือบ10ไม่เท่าไหร่ไงเท่าไหร่อยู่เนี่ย
หมดแล้วมันยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้ว้าวครับ
เกี่ยวเหงือก
ทีครับโอ้โห
ระวังนะระวังแหลมนะเบิร์ดระวังระวัง
ไอ้นี่สวยไอ้นี่สวย
นี่เดินขึ้นแล้วมันกิน
โอ้โห
ขึ้นมาเป็นกระมงพร้าวไซส์กำลังปวดหลังครับ
ได้ครับ
8-9 กิโลกรัม
โอ้
อ๊บ เย้ มาอีกแล้วครับ
โอสกลโดนอีกแล้วฮอตจริงๆสำหรับเขาในวันนี
อะไรเอ่ย ทำไมตัวขาวงั้นนะ
้
yellow เลยโอมงพร้าวเว้ยมงพร้าวเว้ยมงพร้าวครับมงพร้าว
จังหวะลง
มงพร้าวตัวเท่าข้างในเลยครับพร้าวดอนใหม่ ยกเลยตัวแล้วนะครับ ลูกพร้าวนะครับตัวนี้ โอเคครับลูกพร้าวครับ ไต่เบิร์ดแก๊งถอดเสื้อนะครับ
เหยื่อหน้าดินของไตเบิร์ด
เสื้อหนัง
แก๊งเสื้อหนังก็โดนจนได้ครับ
แก๊งเสื้อหนังนะครับ
กินเหมือนกันครับผม
โอ้มาอีกแล้วมีปลาหรือเปล่าเนี่ย
มีครับมีครับไม่ทราบ
ตกเหยื่อนะครับ
เหยื่อสดครับ
ลงเหยื่ออะไรไปครับ
ปะโอครับ
โอ้ครับ
ไฟคว้าครับโดนไฟคว้าเข้าไปแล้วครับ
เหยื่อกี่เม็ดครับผม
7 6
7 6 5 4 3
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ตาเหลืองนะครับ
ตาเหลือง
ตาเหลือกลืนเลยครับตาเหลือกครับ
ตาเหลืองครับ โอ้
ตาเหลือกครับ ตาเหลือกครับลืนเลยครับ หมายน่ากินจิ๊กดีนะน่ากินเรืองแสงดีไหมอย่างเงี้ย
ตาแดงนะครับ
หลังจากนั้นปลา jigging ก็เงียบอยู่พักใหญ่
ออกอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็มีปลามากินสายหน้าดินของพี่สกล น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแห่งดอนใหม่
สู้หน่อย เอาให้ได้ก็เอาให้ได้ น่าจะหนังยาวครับ หนังยาวครับ
หนังชีวิตเกิดขึ้นแล้วไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้เห็นหน้าตามัน
50-50 คิดว่ายังไง ฮะมีลุ้นเหรอ ลุ้นนะครับ เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะครับน่าจะหนังชีวิตยาวครับผม ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคครับ
ต่อผัด2ครับ
ประหลาดนะครับไม่รู้ตัวอะไรครับเนี่ย วิ่งมาประมาณ100 เมตรแล้วครับตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ยังไม่ขึ้นเลยครับเนี่ยโอ้ย เพิ่งเอาวิดีโอมาถ่ายครับ เมื่อกี้ขาดแล้วตัวหนึ่ง เจอสัตว์ประหลาดดอนใหม่ไงครับ วัดดวงครับ โอ้ยหนักมากเลยครับ ท่านพี่สกลคิดว่าจะเป็นปลาอะไรครับ
กระเบน
กระเบนกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
9 9 9 9
99.99 เลยครับ โอ้โหนี่ครับตื้อมากเลยครับ เมื่อกี้ออกอย่างเดียวเลยครับ สีดำนี่กี่เมตร เริ่มเหินแล้วฮะ เหินหน่อยๆแล้วครับ อีกยาวครับเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ ผมกลัวแบตหมดครับผม น่าจะเป็นชั่วโมงครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน ตอนใกล้ถึงหรือว่าจะขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
อุ้ยอย่างแท้ออกอย่างเดียว
ออกอย่างเดียวเลยเหรอ
เวน
เปลี่ยนมือให้พี่สกลอีกรอบครับ
บ่าย 2 แล้วนะครับ
ดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า
สัก40 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ กลางค่ำกลางคืนไม่นอนมาโยกอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับเนี่ย วิ่งไป พลาดได้ก็ไม่เหนื่อย พลาดไปเลย
พี่สกลไม่ไหวจนหนีไปนอนแล้วนะครับเลยส่งไม้นี้ให้ผมอีกต่อหนึ่ง
ชั่วโมงกว่าผ่านไปครับคนอื่นหลับหมดแล้วครับ ยังไม่ขึ้นครับผม ไม่ขึ้นครับ เราเก็บสายมาได้เยอะพอควรแล้ว
อัดจนทุกคนบนเรือหลับกันหมดแล้วนะครับ
อย่างชีวิตจริงๆครับ กินเหยื่อสดหน้าดินครับผม เนี่ยอยากเอามาเห็นตัวให้ได้แล้วก็ตัดปล่อยเข้าไปนะครับ จะเป็นปลาอะไรก็ตาม ยาวจริงครับ เดี๋ยวมาต่อตอนใกล้ถึงนะฮะถ้าขึ้นได้นะครับ โอ้โหไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว ล็อก3ล็อก4สู้ต่อไปครับ เรียบร้อยนะครับขาดไปแล้วนะครับ
สุดท้ายอัดได้ประมาณ2ชั่วโมงสายก็ได้ขาดไปในที่สุดนะครับ
ประมาณสัก 2 ชั่วโมงได้ครับ สู้เขาไม่ได้จริงครับวิ่งหมดหลอดเลยฮะ ล็อกสุดท้ายนี่รวดเดียวเลยครับ100 กว่าเมตรแล้วก็ขาดไปนะครับ เอาไม่อยู่ครับยอด มาดูปลายสายจะขาดตรงไหนนะครับ
นะ
ใครเหยื่อออกมาเหรอเนี่ย
หลุดเหรอหลุดเหรอ
โอ้
หลุดเหรอ
โอ้โหคายเหยื่อออกมาเฉยเลยครับ
มันมุดออกมาเหรอ อะไรวะ
สำลอกออกมาได้ไงเนี่ยโอ้โหอมตั้งนาน โอ้โห เล่นอยู่ตั้งนานครับ อยู่ดีมันอยากคายก็คายออกมาเลยครับ โอ้โห งงเลยฮะ
หลังจากนั้นทุกคนบนเรือก็หลับกันหมด
แสงเช้านะครับ
จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับที่ดอนใหม่
ไม่มีเยอะ
ดอนใหม่ครับอากาศดีมากเลยครับ
มาแล้วดู
เช้านี้
เจออะไรมา
โอ้ย
แสงแรกที่ดอนใหม่ไต่เบิร์ดก็เริ่มลงเหยื่อแล้วก็โดนจนได้ครับ
อะไรครับน้ำเช้าครับ
วาฮูวาฮู
wahoo ครับวาฮู
วาฮูอีกแล้วเหรอ
ครับ เบาเลยเว้ย
แต่นั้นตามขึ้นมา ทางดักบอเดี๋ยวก็วิ่งแล้วเดี๋ยว
อย่าย่อนครับอย่าย่อนครับอย่าย่อนครับ เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
เดินมาเดินมาเดินมาเบิร์ดมันมุนอยู่แบบนั้นนะ เห็นแม่พันนะ พันนะเว้ย
เช้างัวตัวกันแล้วครับ กดแล้วกดแล้ว
โอ้โหจะเกี่ยวฮะ
Yellow yellow โอ้ yellowfin ครับ yellowfintuna โอเคครับ
ขาดจริงไงหยัดแหม
ขาดแล้วเหรอ
ย้อน
ยัง
พี่สกลก็โดนเหมือนกันครับเจ้าถิ่นดอนใหม่
กูแล้ว
บาดเบ็ดตาเดียวแล้วป่ะ น่าจะเป็น หิวน้ำเลยกิน
เหินอย่างนั้นเลยเนาะ หลับสบายไหมครับ
เรียบเดียวอร่อยเลย
อร่อยเลยนะครับ ไอ้ตัวครับ
ปลาโอแล้วดูแล้ว หิวน้ำเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เป็นอะไรครับ ยาวหรือเปล่าหรือสั้น ปลายาวหรือปลาสั้น
นั่นเป็นปลาโอ บาหูอีกแล้วยัดไหม
วาฮูอีกแล้วครับผม ไม่ใช่ว่ะอะไรวะ
ใช่ วาฮู
อ๋อวาฮูเว้ย
ไข่ไก่ แจกเอาไปหมดแล้ว ไปเลาะเข้าว่าอินทรีย์ก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวคันเบ็ด
โอ้ยลมมาแล้วโว้ย ไปเร็วแล้วตอนเนี้ย เออ ใหม่สองลูก
หลังจากปลาผิวน้ำเงียบอยู่พักใหญ่เราเลยตัดสินใจวิ่งไปหาปลา น้ำลึกกันแถวขอบร่องดอนใหม่นะครับผม
พลิกปลาอะไรขึ้นมาครับเนี่ย
ยังไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบเหรอครับ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้14แล้ว น่าจะดำๆหรือเปล่าไม่ทราบครับ
มาแล้วครับขาวมาแล้วครับผม
อะไรเอ่ย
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 หลาม
อะไรนะ
ไอ้ดับ โอ้ยปลาปีศาจครับผม
แม่
โอ้โห ปลาปีศาจครับ
ว่าใช้ได้แล้ววะ เหมือนกับใช้ได้อะ
ปลาปีศาจ ยังเป็นปลายาวเหมือนเดิมครับปลาปีศาจครับเอ้ยยกเลยเหรอโอ้โห เนี่ยปลาปีศาจครับ หวันมันครับโอ้ย บัด วักหมดแล้ว ปลาปีศาจครับ
เอาไปทำอะไรวะเนี่ย ฮะ
ช่วงสายเราจึงตัดสินใจมุ่งหน้าสู่หมู่เกาะสิมิลัน เพื่อตี popper ตามซังด้านนอกเกาะ หวังจะได้ปลากระมงพร้าวไซส์ใหญ่ๆสักตัวสองตัว
เรือไปเรือ
สุดท้ายความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ต้องอยู่ตรงนั้น มีปลากระมงพร้าวเข้ามากินเหยื่อ
เอาละเว้ย
ไปทำงานแล้วเว้ยมา
ไตวิวไตวิวอะไรครับ
ไม่เห็นครับ
ถอยหลังหน่อยไหม
ถอยหลังดีกว่าจูงออกมา
เอา
จูงออกมาหน่อยเอาจูงออกมาหน่อย
ไม่ต้อง
ไม่จูงเหรอ เดี๋ยววิ่งเข้าซังเดี๋ยวไปรับ
เข้านะ
เสียของแล้ว เออจูงออกมาได้ถอยออกมาถอยจูงออกมาดีกว่า
ช้าๆเอานะ
จูงออกมาจูงออกมา เป็นไงบ้างครับ
ได้เลยครับบัลลุ่มเลยครับ
เป็นไงบ้างครับไต่วิวเป็นไงบ้างครับ
บุ้มเลยครับจะถึงเรือแล้ว
ออกเสียงอึดอัดอึดอัดเลยนะ
อ๋อก็มันอยู่นะจูงออกมาอีกได้
ดับแล้วเหรอนี่
ไม่เป็นไรติดอยู่ โอ้ย
หน้าจอ
เจ็บไข่
มองไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไรมันนั่นอยู่
ยังเดินอยู่เหรอ
เดินอยู่
อ๋อหน้าจอต้องแตะหน้าจอนิดนึงโอเคครับ สวยครับสวยครับ โอ้โอ้โอ้
ไต่วิวของแท้จริงๆครับ
โอ้ยงั้นไปหัวเรือเลยครับไปเรือเลยแล้วครับ อย่าหย่อนอย่าหย่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับอาการ
โอ้โหใช้ได้ครับ กินจะถึงเรือแล้วครับ ไล่กัดครับ อะไรไม่รู้แต่ตัวดำๆครับ ไม่น่าจะพลาดพร้าวครับ
การตกปลามันมีความเสี่ยงนะครับ
โอ้ย
ดูข้าวเลยจุ่มไปเลยจุ่มไปในน้ำเลย
เลยครับ เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ฮะ
ยังไม่ถึงอีกไกล ให้มันขึ้นมากิน
มันลอยแล้วนี่หว่า
นั่นน่ะ อะไรวะ
แล้ว งัดขึ้นมาดิมันตื้อแล้ว ตายแล้ว ของ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อย่าลง อย่าลงอย่าลง
โอ้โห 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 มีที่ใสเหรอครับ
โอ้ย เฮ้เลย เฮ้นะครับโอ้โห จัมโบ้ครับหนึ่งตัวครับ
ยกไปเอง
เอาครับ นี่เนาะ ไอ้ยา หมดเร็วเลยครับยอดครับ
ตายแล้ว
วิดีโอก่อน
ไปขึ้นมานั่งคนก่อนเนี่ย เอา
ใกล้ๆแล้ว ถ่ายรูปทีก็กดถ่ายรูปไปที